สำนวนยิ่งให้ยิ่งหมดในบริบททางธรรมะนี้ ไม่ได้หมายถึงการสูญเสียทรัพย์สิ่งของ ได้หมายถึง ยิ่งให้ทานด้วยจิตบริสุทธิ์ กิเลสยิ่งลดน้อยลง เพราะการให้คือการฝึกปล่อยวางความตระหนี่ความยึดติด และความเห็นแก่ตัว กิเลสหมดไปเพราะการให้ทานอย่างไร ตามหลักพุทธศาสนา กิเลสได้แก่ความโลภโกรธหลง จะถูกขัดเกลาได้ด้วย ทาน คือการให้เพราะ 1. ให้วัตถุทาน หมดโลภะ คือความโลภ หลักการยิ่งให้ของนอกตัว เช่น เงิน สิ่งของ ยิ่งลดความยึดมั่นในทรัพย์สมบัติ ตัวอย่าง พระเวสสันดร ให้ทานได้แม้แต่ช้างคู่บ้านคู่เมือง ก็เพื่อฝึกการไม่ยึดติดในสมบัติ ผลที่เกิดขึ้น ใจไม่เป็นทาสของวัตถุ 2. ให้ธรรมทาน หมดโมหะ คือความหลง หลักการ ยิ่งแบ่งปันความรู้ ยิ่งเห็นความจริงว่าความรู้ไม่ใช่ของเรา แต่เป็นสมบัติของโลก ตัวอย่าง พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่สัตว์โลก โดยไม่เก็บไว้เพื่อตนเอง ผลที่เกิดขึ้น จิตหลุดจากความยึดมั่นถือมั่นว่าเราเก่ง 3. ให้อภัยทาน หมดโทสะ คือความโกรธ หลักการ ยิ่งให้อภัยยิ่งไม่สะสมความขุ่นเคืองใจ ตัวอย่าง พระพุทธเจ้าทรงให้อภัยพระเทวทัตที่เคยลอบทำร้ายพระองค์ ผลที่เกิดขึ้น ใจไม่ร้อนไม่เป็นทุกข์เพราะความพยาบาท ทำไมการให้ทาน จึงเผากิเลส ในสังยุตตนิกายกล่าวว่า ทานที่ให้ด้วยวิรัตคือความสำรวม ย่อมเป็นเครื่องเผากิเลส ดังนั้น ยิ่งให้ยิ่งหมด จึงหมายความว่า ยิ่งฝึกให้ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ และรู้เท่าทันกิเลส ก็ยิ่งร่อยหรอจนใจเป็นอิสระจากกิเลสได้นั่นเอง หากท่านใดต้องการให้เสนอหลักธรรมเรื่องใด ฝากคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยครับ